ครับ เมนูขึ้นชื่อของทางใต้นะครับ พัทลุงอีกเมนูหนึ่งนะก็คือปลาดุกร้า นี่แพ็คใส่ถุงอย่างดีเลยขายห้าสิบบาท ขออนุญาตนะครับพี่ขอดูหน่อย อันนี้เป็นของพัทลุงเลย
ของพัทลุงเลย
อ
ศูนย์เรียนรู้ของจังหวัดพัทลุง
ของควนขนุนตรงนี้เนาะ นี่โหแพ็คอย่างนี้ได้อยู่ได้นานเลยนะครับ ปลาดุกร้านะ นี่ถ้าให้ดูแบบที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทอดแล้วนะอันนี้อย่างนี้ขายชิ้นเท่าไหร่ครับพี่
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าบาทอ๋ออันนี้แบบกินได้เลยนะครับ อันนี้ของอาหารขึ้นชื่อของพัทลุง ปลาดุกร้าเป็นลักษณะแบบปลาเค็มเนาะ ทำแบบปลา อันนี้เราอยู่ที่ตลาดสดนะครับในตัวเมืองพัทลุงนะครับ ปลาดุกร้า
คุณจะได้ตัวนี้เออ
ทอดไปแล้วที่อยากเอาไป